สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่อง เดอะสามรีวิวนะครับ วันนี้ก็มารีวิวของเล่นโมเดล หนังสือมังงะห้องน้องสาวผมนะครับ นี่เลยมารีวิวของเล่นหนังสือมังงะห้องน้องสาวผมนี่เลย ชั้นแรกก็มีหนังสือมังงะด้วยอะไรด้วย มีเก็บกัดแล้วก็โมเดลด้วยนะครับ นี่เลย ชั้นนี้ก็มีนะครับเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะมีรูปปลาด้วยนะ น้องผมก็เลี้ยงปลาด้วย มารีวิวของเล่นโมเดลมังงะนะนะครับโมเดลหนังสือมังงะอะไรเนี่ย นะครับ นี่เลย มีตุ๊กตาด้วย น้องผมก็เลี้ยงปลาด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้นะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ซอกๆตรงนี้ก็มี <laughs> มันอยู่ข้างในซอกๆนะชั้นวางของ นะครับ ซอกๆข้างในก็มี เนี่ยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ มีของเล่นก็ได้แนวอยู่น้องผมสะสมนะนะครับหนังสือ หนังสือมังงะกับโมเดลเนี่ย น้องผมก็สะสมหลายเรื่องอยู่นะครับ นี่เลย ตุ๊กตาก็มีนะนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้นะประมาณ สามสี่ ชั้นนะครับนี่เลยประมาณ สามสี่ ชั้น น้องผมก็เลี้ยงปลาด้วยอะไรด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้ บางเรื่องผมก็รู้จักบางเรื่องผมก็ยังไม่รู้จักได้นะครับ เรื่องนี้ก็จูจูสึไคเซ็นนะเนี่ยนะครับจูจูสึไคเซ็น นี่เป็นบาสเกตบอล ชื่อเรื่องว่าอะไรไม่รู้นะ <laughs> ผมยังไม่ได้ดูเลย นี่ นี่ก็จูจูสึไคเซ็นนะชั้นตรงนี้นะครับนี่เลย ประมาณนี้นะครับ น้อง น้องผมสะสมนะใช้ของผมนะครับ น้องผมสะสมประมาณนี้นะครับ นี่ ร้านนี้ก็มีตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะถ้ามีของเล่นมาใหม่ๆอีกเดี๋ยวผมซื้อมารีวิวอีกนะครับ ผมก็แค่นี้ก่อนนะเลยมารีวิวของสะสมของน้องเฉยๆนะครับ ผมมารีวิวของน้องเฉยๆ ถ้ามีของเล่นมา ใหม่ๆอีกจะผมซื้อซื้อมารีวิวอีกนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม ซับสไครบ์ด้วยกันนะครับยังไงขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย